ทำให้ฟอลคอนเกิดความกดดัน และฟอลคอนเริ่มเห็นว่าเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กเริ่มเป็นปฏิปักษ์ต่อตน จึงพยายามที่จะทูลฟ้องสมเด็จพระนารายณ์ เมื่อสมเด็จพระนารายณ์ทรงทราบเรื่องทุกอย่าง ก็ทรงเรียกประชุมขุนนาง และให้พูดเรื่องเกี่ยวกับการสร้างป้อมว่าได้ทำกันไปถึงไหนแล้ว ในที่นั้นเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กก็ได้กล่าวคัดค้านการสร้างป้อม โดยให้เหตุผลต่างๆ ซึ่งมีใจความในบันทึกประมาณว่า ชาวเรานั้นไม่เหมาะกับการรบแบบอยู่ในป้อม ไม่ชำนาญในกลยุทธ์ต่างๆ หากสร้างไปแล้วเกิดข้าศึกยึดได้ จะกลายเป็นฐานที่มั่นสำคัญของข้าศึกแทนค่ะ แต่ด้วยฟอลคอนเป็นคนที่สนิทกับสมเด็จพระนารายณ์ในช่วงนั้นทำให้สมเด็จพระนารายณ์ทรงคิดว่าที่เจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กพูดแบบนี้ ก็เพราะได้ไปรับเงินสินบน มาจากพวกที่ไม่ต้องการให้สร้างป้อม เหตุนี้ค่ะ พระองค์จึงได้ลงพระราชอาญาเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็ก โดยในบางบันทึกก็บอกว่าให้เฆี่ยนด้วยไม้ที่หุ้มเหล็กจนเนื้อหนังหลุดออกมาเป็นแผลอักเสบทำให้เจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กถึงแก่อนิจกรรมในเวลาต่อมา